สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งอาการของ Canon มานำเสนอนะครับ ก็คือเป็น เอ็ม พี สองสามเจ็ด นะครับ รวมไปถึง mp สองแปดเจ็ด หรือ Canon รุ่นอื่นๆด้วยนะครับ จะมีปัญหาเดียวกันนะครับ ก็คือเวลาพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ มีตัวหนังสือซ้อนนะครับ พิมพ์เอียงนะครับ ตัวหนังสือ ไม่ใช่หนังสือตันนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตลับพิมพ์ตันนะ ก็คือเป็นภาพซ้อนนั่นเองนะครับ เหมือนกับตัวหนังสือมีหลายเส้นนะครับ หรือจะพิมพ์เอียงนะครับ อย่างพิมพ์ตัว เส้นตรงเนี่ยจะไม่ตรงนะครับ หรือเป็นพวกตารางเนี่ยจะไม่ตรงนะครับ ก็คือจะเฉหน่อยนะครับ แล้วก็จะเยื้องๆกันนะครับ ก็คือพิมพ์เบี้ยวนะครับ พิมพ์ซ้อน พิมพ์เป็นเงา นะครับ ภาพเป็นเงานะครับ ปัญหานี้ครับ Canon หลายๆตัวนะครับ จะมีปัญหานี้นะครับ ปัญหานี้เกิดจากนะครับตัวแผ่นเซ็นเซอร์นั้นสกปรก นะครับ ทำให้การเซ็นเซอร์การยิงสีของเขานั้นเกิดความผิดพลาดนะครับ ก็คือมีการเหลื่อมกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการ ว่าจะทำยังไงแก้ไขกันยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ลอง test ออกมาครั้งแรกนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามีปัญหาที่สีดำ นะครับ ก็คือตัวหนังสือนั้นจะเหลื่อมกันนะครับ จะมีเงาครับ ก็คือ ตัวหนังสือไม่ชัดนะครับ ก็คือ ถ้ามองเนี่ยจะเหมือนเบลอๆนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันมีเส้นคู่ขนานอยู่นะครับ คือเส้นไม่คมนะฮะ คือจะมีเส้นซ้อนนะครับ ก็คิดว่า หลายๆคนคงจะเจอปัญหานี้นะครับ แล้วก็ ผมก็พยายามจะพูดให้เข้าใจนะครับว่า ปัญหานี้มันคืออะไรนะครับ บางคนมองไม่มองไม่เห็นนะครับ ก็คือมันจะเป็น อย่างตัวกอไก่นี่เหมือนกอไก่ซ้อนกันอยู่นะครับ สองตัวแต่ว่าเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับ ทำให้ ตัวหนังสือที่ได้นั้นไม่คมชัดเท่าที่ควร นะครับ สำหรับเครื่องนี้ที่เอามาสาธิตก็เป็นเครื่องที่ จากผ่าที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ ดึงกระดาษไม่ลงนั่นเองนะครับ พอแก้ปัญหาดึงกระดาษเสร็จก็ไม่มีปัญหาพิมพ์เหลื่อมอีกครับ พิมพ์ เป็นตัวหนังสือซ้อนนะครับ ก็เลยได้ทำคลิปสอนวิธีการแก้ไขตัวนี้อีก อาการหนึ่งนะครับ จะพิมพ์รูปภาพนะครับ บางครั้ง ผลที่ได้นั้นจะชัดเจนกว่านี้นะครับ เพราะว่าครั้งแรกผมพิมพ์รูปภาพนั้น ค่อนข้างจะ เหลื่อมกันเยอะนะครับ ก็ เห็นผลชัดเจนนะครับ แต่ตัวหนังสือบางทีอาจจะต้องมองดีๆนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวหนังสือนั้นเหมือน ขาดครึ่งนะครับด้านบนด้านล่างนั้นเยื้องกันนะครับก็คือโฟกัสไม่ดีนั่นเองนะครับโฟกัสเขาอาจจะมีปัญหา นะครับก็คือเซ็นเซอร์มีปัญหาครับเวลาเขากะประมาณเนี่ยก็คือก็เลยกะผิดพลาดนะครับก็คือที่ตัวเซ็นเซอร์เขาสกปรกนะครับก็คือมีน้ำหมึกไปเกาะไปติดนะครับทำให้เซ็นเซอร์ ทำงานผิดพลาดนะครับเวลาคุณคุณยกไปที่ร้านก็ธรรมดาครับช่างมีค่าใช้จ่ายแน่นอน นะครับไหนจะค่าเช่าครับไหนจะ วิชาที่ต้องเรียนมานะครับเพราะฉะนั้น สามสี่ร้อย ก็ต้องยอมเสียนะครับ สำหรับคลิปนี้ทำเป็นวิทยาทานนะครับก็ สำหรับบางคนนะครับที่เจอปัญหาอาจจะแก้ไขเองได้นะครับแต่ถ้ามันหนักหนาสาหัสนะครับแก้ไขไม่ได้ยกหาช่างครับ ก็ต่างคนต่างรู้นะครับอย่าไปเสียดายตังค์มากครับนิดๆหน่อยๆ ให้ช่างเข้าไปนะครับเขาจะได้ดูแลเรา นะครับเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแถบใสๆนะครับที่ผม ชี้ให้ดูนะครับเป็นแถบใสๆนะครับเป็นตัว กำหนดตำแหน่งนะครับของหัวพิมพ์นะครับแต่ทีนี้พอเปื้อนแล้วก็ทำการกำหนดตำแหน่งหัวพิมพ์นั้นผิดพลาดนะครับผมใช้ทิชชู่นะครับชุบน้ำธรรมดาครับหรือจะเป็นน้ำ ที่ผสมน้ำยาล้างจานนิดนึงก็ได้ครับ แล้วก็มาจับลูบจะให้ดีนะครับก็คือต้องใช้สองมือนะครับเอามือหนึ่ง จับข้างซ้ายไว้นะครับแล้วก็ใช้อีกมือหนึ่งลูดนะครับลูดตามแผ่นลูดเบาๆนะครับอย่าดึงนะฮะถ้าดึงหลุดเนี่ยคุณต้องได้รื้อเครื่องนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวไว้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเกี่ยวไว้เฉยๆนะครับ ถ้ามันหลุดเนี่ยต้องรื้อเครื่องเพื่อมาใส่นะหรือไม่งั้นต้องไปหาช่างอย่างเดียวนะแต่นี่ที่ผมทำมือเดียวเนี่ยเพราะว่าอีกมือนึงจับกล้องครับจับมือถือฮะไม่สะดวกที่จะทำสองมือนะครับ แต่ก็รู้ตำแหน่งเสียเห็นไหมครับสะอาดขึ้นเยอะครับ นี่นะครับเช็ดให้สะอาดนะครับ ดูให้มันใสนะฮะแต่ไม่ใช่ขัดจน ขัดจนขาวเลยไม่ใช่นะเพราะจริงๆเขาจะเคลือบฟิล์มอยู่นะครับเป็นออกจะทึบๆหน่อยนะฮะไม่ใช่ใสปิ้งเหมือนกระจกเลยไม่ใช่นะครับบางคนเห็นเป็น มันทึบๆนิดนึงเนี่ย ไปขัดซะ วิ่งเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ อ่ะหลังจากที่เช็ดแล้วนะครับ ก็มาดูผลที่ได้กันนะครับตอนนี้ผมพิมพ์เฉพาะดำนะครับเพราะเครื่องนี้สีไม่ค่อยดีครับแล้วก็ดำนั้น ค่อนข้างจะเหลื่อมเยอะนะครับเห็นไหมครับสีนั้นออกมาดีขึ้นเยอะนะครับก็คือ ตัวหนังสือไม่ค่อยซ้อนนะครับ ก็คือแทบจะไม่ซ้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอีกตัวมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องลองพิมพ์ดูสัก แผ่นสองแผ่นนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเห็นผลที่ชัดเจนแล้วก็ ถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นแบบที่มีปัญหานะครับ จะสังเกตเห็นครับว่าตัว C ตัว D นะครับขาดครึ่งไปครับ ด้านบนเหมือนกันนะครับ เป็นด้านบนด้านล่างนั้นเยื้องครับ ตัวหนังสือนั้นเยื้องครับ หัวกับหางไม่ตรงนะครับ นี่คือตัวที่ทำความสะอาดแล้วนะครับ หัวหางตรงกันดีครับ ไม่มีเส้นนะครับ ไม่มีเส้น เงานะครับ เดี๋ยวพิมพ์ดูอีกสักแผ่นสองแผ่นนะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเค นะครับ แต่ถ้ายังมีเส้นอยู่บ้างนะครับ ก็อาจจะต้องทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้สะอาดมากขึ้นนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆที่ผมนำมาเสนอให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ